สวัสดีครับพี่น้อง ฝนตกแฮงนะครับ ตอนนี้พายุเข้าจังหวัดตากครับผม จังหวัดใดที่ตกแน่อัปเดตคอมเมนต์ใต้คลิปให้เบิ่งให้ด้วยครับเด้อ ว่าจังหวัดใดตกแฮงนะครับ ตอนนี้จังหวัดตากตกแฮงมากเลยครับผม นี่พี่น้องนี่ สุดยอดเลยครับ ตกได้เกือบชั่วโมงแล้วครับพี่น้อง ตกได้เกือบชั่วโมงแล้วครับผมนี่ เด็กๆ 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 เล่นน้ำ ตนเข้ามาลูก เปียก เปียก โอ้ อึ่ง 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 พี่น้อง อึ่ง เห็นบ่ เห็นบ่ อึ่ง อึ่ง <laughs> อึ่งออกละ อึ่งออกละ อึ่งออกสองโต สองโตพี่น้อง สองโต นี่ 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 สองโต นี่อีกตัวหนึ่ง สองโตแล้วครับ สุดยอดครับผม พายุเข้า มื้อแลงอึ่งออกหลายครับ มื้อแลงบ่ต้องเว้าถึงเลยครับ มื้อแลงนี่อึ่งออกสุดยอดเลย มื้อแลงนี่พี่น้อง สุดยอดเลยครับ พุ่น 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 เต้นอยู่พุ่นก็มี เต้นอยู่ข้างนอกพุ่น สุดยอด สุดยอด โอ้ พายุเข้าครับผม พายุเข้าจังหวัดตากนะครับ จังหวัดใดที่พายุเข้าแน่ คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับเด้อ สุดยอด สุดยอด เดี๋ยวพาพี่น้องมึงทางนี้ โอ้ สุดยอด สุดยอด ฝนตก บรรยากาศ พี่ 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 อีกตัวหนึ่งพี่น้อง เห็นปะ อีก อุ้ย อึ่ง อึ่ง จังหวัดใดตกแน่ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยครับเด้อ ตอนนี้จังหวัดตากตกแฮงพี่น้อง ดีอย่างหนึ่งที่ลมบ่แฮงครับผม ดีอย่างหนึ่งที่ลมบ่แฮง จังหวัดใดลมแน่ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยครับเด้อ ตอนนี้เป็นเวลา 3 โมงครึ่งพี่น้อง 3 โมงเช้าของวันนี้ครับผม เดี๋ยวมื้อแลงผมลงคลิปให้เบิ่งเลย ของมื้อนี้นะครับนะ มื้อนี้วันที่ 2 สุดยอดขนาดพี่น้อง อู้ สุดยอดเลยครับ แบบแฮงเลย แบบแฮง ตกแบบแฮง โอเคพี่น้อง เดี๋ยวผมขอตัวเข้าไปในห้องก่อนนะครับเนาะ ตอนนี้ฝนตกแฮงหลาย ฝนมันสาดเข้ามาในเฮือนนะครับเนาะ เดี๋ยวฝนเซา เดี๋ยวผมมาอัปเดตอาการให้เบิ่งนะครับเนาะ <laughs> เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้เบิ่งว่ามันเซาจักโมงนะครับเนาะ ตอนนี้ 3 โมงครึ่งนะ ตกมาได้เกือบชั่วโมงหนึ่งแล้วพี่น้อง ตกตั้งแต่ 2 โมงกว่านะครับเนาะ โอเคครับพี่น้อง ไปแล้วครับ
2 hours later.
สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> กำลังตื่น กำลังตื่นครับผม ตอนนี้ฝนก็ได้หยุดแล้วเนาะครับเนาะตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงนิดๆบ่ายโมงนิดๆแล้วครับทุกคน บ่ายโมงนิดๆแล้ว เบิ่งพญาตุน <laughs> พญาตุน นอนนอนเทิงหลังหัวเก๋งเลย พญาตุน <laughs> หนาวพญาตุนหนาว เศร้าแล้วพี่น้อง โอ้ยตกน้ำตกนี่ครับได้ยินแต่เสียงอึ่งฮ้อง อยู่หลังบ้านพุ่น สุดยอด เดี๋ยวผมพาออกไปเบิ่งข้างนอก สุดยอดสุดยอดพี่ เบิ่งพี่น้อง บรรยากาศฟ้าหลังฝนครับผม น่าจะเซาตกประมาณช่วงเกือบเที่ยงเนาะครับเนาะ ที่ผมบ่ได้ยินเสียงฝนเนาะผมก็หลับอยู่ นี่พี่น้อง โอ้น้ำเต็มพญานาคเลย เต็มเปี่ยมเลย <laughs> บรรยากาศ อ้าว ไข่ตุ๋น ออกมาแล้วบ่ ไปหาเหี่ยวไป พี่น้อง บรรยากาศฟ้าหลังฝนครับผมคือสิไปเลยล่ะ แจ้งออกเบิดล่ะ บ่มีเมฆมืดแล้วเนาะครับเนาะ บ่มีครึ้มละ แต่เมฆก็ยังหนาๆแน่อยู่ โอเคครับพี่น้องมื้อนี้คือสิพามาเบิ่งประมาณนี้เนาะครับเนาะเพราะว่า คือสิบ่ได้เฮ็ดคลิปอื่นให้เบิ่งเลยมื้อนี้เพราะว่าฝนตกเมื่อวานที่ผมบ่ได้ลงคลิปก็ฝนก็ตกเนาะครับเนาะแต่ว่าผมบ่ได้ถ่ายมันตกตอนใกล้สิค่ำแล้ว โอเคครับทุกคนไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมขอตัวลาแล้วครับ สวัสดีครับ